คนมีแต่ความนิ่ง คนมีแต่ความเงียบคนนี้เขาอยากจบกับคุณไหม เขาอยากจะไม่ไปต่อกับคุณไหม คนคนนี้ คนมีแต่ความนิ่ง คนมีแต่ความเงียบคนนี้ เขาอยากจบกับคุณไหม เราแปลงกันไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขาอยากจะตัดจบกับคุณไหม คนคนนี้ คนมีแต่ความนิ่ง คนมีแต่ความเงียบคนนี้ คนมีแต่ความเย็นชา เขาอยากตัดจบกับคุณไหม5 ใบนะ คนคนนี้ของคุณนิ่ง คนคนนี้เงียบ แล้วในใจเขาอยากตัดจบคุณไหม คนคนนี้ เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ เขากังวลมากมาย คนคนนี้ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา คนคนนี้มีแต่ความนิ่ง มีแต่ความเงียบจริงๆ คนคนนี้ชาวธาตุน้ำใต้สำรับ เขาไม่จบแน่นอน คนนี้ของคุณ เขาจะมีความจริงจังมากขึ้น เขาจะจริงจังคุณมากขึ้นกว่าเดิม คนนี้เขาไม่จบนะ คนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Three of Pentacles เขาอยากพูดคุย อยากเจรจาบางสิ่งบางอย่างกับคุณนะ คนคนนี้ เขาไม่จบกับคุณแน่นอน เขาอยากตกลงบางสิ่งบางอย่างนะ คนคนนี้ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ถึงแม้ที่ผ่านมาเขาเคยออกจากคุณไป เขาว่าหลังคุณไป คนคนนี้ แต่ณเวลานี้เขาไม่คิดที่อยากจบกับคุณนะ คนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม The Star เขาอยากจะมาเติมแต่ไม่คุณได้ซ้ำไป คนคนนี้ไม่มีจบ เขายังรักคุณ เขายังคิดถึงคุณ เขาอยากจะมาเติมแต่ไม่คุณนะ คนคนนี้ The Star เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะ ที่ผ่านมาเคยมีความสุขร่วมกัน แล้วมีประเด็นต่อกัน แต่เวลานี้เขาอยากมีความสุขที่ร่วมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน คนคนนี้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขายังมีความสุขเหมือนที่ผ่านมา คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเรามาขยายให้นะ เขาคิดมากเขาคิดเยอะ เขาทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา คนคนนี้เขายังมีคุณอยู่ในใจ เขาไม่เคยลืมคุณ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Four of Cups คนคนนี้ของคุณเป็นคนค่อนข้างมีโก้นะ เขาก็ส่องคุณก็มองคุณทุกสิ่งทุกอย่างเขาไม่เคยลืมคุณ คนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม แม้บางครั้งบางเวลาเขามีความคิดวนไปวนมาสองจิตสองใจคนนี้ แต่ในใจลึกเขาก็ยังมีคุณยังคิดถึงคุณยังรักคุณนะคนคนนี้ เขาไม่เคยลืมคุณ แม้บางวันบางเวลาเขาเป็นคนที่คิดมากคิดเยอะเขาเครียดกังวลต่างๆนะ แต่เขาก็ไม่เคยลืมคุณ คนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คุณคิดมาก คุณคิดเยอะ คุณกังวลมากมายใช่ไหม คุณอ่อนไหวมากมายใช่ไหม คุณคิดถึงเขาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณรักเขา คุณคิดถึงเขา คุณสองคนยังมีวาสนาต่อกันนะ คนคนนี้ เขาจะกลับเติมเต็มให้คุณ The Star คนนี้เขาจะเติมเต็มให้คุณอย่างแน่นอน คนคนนี้